อ่ะได้แล้ว
ได้แล้ววะ
ครับผม ของมุมมันเต็มครับตา
เออแมนแมน
ตรงกับของเปาเหรอ
อืม
เอาแกะเอาหน้ากากของอันนี้มา
ลองลองถ่าย
ลบถอดลบถอดพอเห็นเพียงเห็นงานเดี๋ยวมาถ่ายแต่คลิปนี่นะโอ้ย
นายยาชีตัวไหนตัวนี้บอก
จ้าเรียบร้อยแล้วของ
แล้ว
ไปให้
ที่ปากแปรสีไหน
สีไหนก็ได้ครับ
เดี๋ยวจะเข้าไปเล่นกับร้านโอม
ครับ
ร้านโอมเออเข้าไปเล่นกับร้านโอมนี่คนเยอะ
ก็สีเก่า
อ่ะเอาสีเขียวหน่อยก็ได้
สวัสดีค่ะคุณพงษ์พิษสวัสดีค่ะคุณนันชแนล
ได้ละลุงพลป้าแตน
ตัวไหน
อันนี้
อะไรมันสร้างมาเกินอะไรสร้างมาเกิน
โอ้มันให้มาเกิน
เราดีเด้อวันนั้นลูกสาวเด้อ
โก้นะคะ
ลูกสาวเราดีเด้อว่าลูกสาวใหญ่เราดีเด้อ
มาลี
บอกแบบนี้กับย่าชี
มาลีบุญ
เขียนบอก
สวัสดีค่ะอาราพร
วะ
พระราคมเหรอคุณปรารถนานะคะ
ข้าเป็นตำรวจตำรวจชุดด
ใส่ง่ายเลย
โอ้ยอันนี้ผมเลยมาใส่นี่ใส่กี่ลาย
ำไม่มีโจรให้จับ ไม่มีแล้ว
ต่อมา
ว่าตัวที่โดนพวกเราโดนจับ
เออ
บางคนไปติดคุกนรกด้วยนะบาง
ไปเรียกคนที่ช่อง
คุกตรงนี้ครับ
เอ่อสี
สามร้อยวิ
ของใคร
ห้า
ไปเรียก
อะไรยิ่งของเอ่อ
เกินไป
ของนัตตี้บอก
นาทีอะไรครับ
เออแล้วก็ไอ้
แอนกกอกนะคะ
โดนยาสลบ
สีเขียว
ยิงยาสลบใส่แล้วก็จับ
ไม่
ไม่
จากลงจากแก้วสวัสดีค่ะ
อันนั้นของอันนั้น
สี่ตัวแล้วนะคะ
นี่มันนี้มันคนละฝ่ายอันนี้
เหมือนว่าขวดเหมือนว่าค่าย
ชิดมาหาป้าคุณนิตา
อีกมาแล้ว
แม่ของผมอ่ะ
เดี๋ยวไล่จับคนข้างล่างให้หมดก่อน
มีน้ำนะคะ
มีแมส
มีน้ำมีแมสแล้วก็มีแอลกอฮอล์นะเพิ่มด้วย
อันนี้อันนี้ของของพี่อ้อมนะครับ
ช่วยเท่าที่เรา
ลง
ช่วยได้
อันนี้ของพี่อ้อม
แบ่งกันไป
เอาที่เราสีสีเขียว
หลายคนก็หลายช่วยค่ะ
บอพี่อ้อมตัวนี้ตัวหาร้อยไอ้พวกห้าตะลีมันหกร้อยเลยครับ
เหลือเหลือไฟอันนึงกาแฟบอก
อันนี้สหายลุงพ่นกาแฟกกอกอีกหนึ่งห้าตะลีห้าตะลีกาแฟกกอก
ตัวนี้
สหายลุงพล
เป็นพัดลมค่ะพัดลมแล้วก็ติดป้ายนะคะ
เราเลือกสิ่งของที่มันสามารถเอาไปใช้ต่อได้
ก็แต่งงานมันก็ไม่สวยงามเอ้ามีตัวอะไรอีก
รอให้เข้าฟอร์ดศัตรูครับ
ฮะ
รอให้ไปป่วนฟอร์ดศัตรูครับ
ไปว่างน้ำตกกันน้
แม่ก็ไม่น่าทุกนะไปแล้วไป
สร้างประตูก่อนเลยครับ
เครื่องขบวนอะไรเพิ่งยกไปเองตัว
สร้างประตูก่อนนะ เอ๊ะนายนายนายชื่ออะไร
เด็กเสื้อเหลืองลูกไฟป้า
แล้วคนชุดด
ไอ้
ไฟดำนะคะลูก
ไอ้เสื้อเหลืองอันนี้กางเกงไล่นะครับอันนี้กางเกงยีน
คนนี้ชื่ออะไรวะ ไทยแลนด์ประเทศไทยด้วย
อืมตอบเขาเขาถาม
จ้า คุณอุมาพรบอกอ่านไฟแน่อะไรเลย
เจ้าก็คืนไหลแข่งกับข่อยป่ะ
บอกเป็นไรก็ว่าสูตรที่ดอกสองหมื่นหนึ่ง
สูดอกว่าเนี่ยลุงให้ลุงก๊อกกระแสทิศแน่
เนี่ย จะบอกบอก
อ่าให้ลุงก๊อกกระแส
บอกใครเด้อ เอาของใครเท่านี้ของหนูของหนูว่าสั่น
มาสิไปให้ วัดวัดเจ้าเจ้า ฮะโอ้เกินไป
มามา
เกินไปพวกเจ้าไปเลย
ำประตูเมือง
ครับ
ที่เราเลือกวัดเรา
ประตูเมืองมาทางออกแล้ว
ชื่อ
โจรใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สองไอ้น้ำแน่
โน่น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 โจรนะ
น้ำแน่เร็ว
โอ้โอ้
เออ
ไปเบิดแล้ว
โอ้เจอแล้วคนนี้
ไปละเอาลงแล้ว
โอ้ย
สองลงแล้ว
มา มาแล้ว
ปิดกันเด้อ
มาแล้วโดนไปเลย ไปได้ไหมเนี่ย
อุ้มไม่ได้โดนยิงก่อน
เหลือตั้งเยอะ
เออ
แต่คน
โดนยิงให้ก่อนอุ้มไม่ได้
ยังเหลือ
ต้องยิงยาสลบก่อน
เกือบสองพันจังไดคุณสิเขาสองหมื่นหรอ
ขี่ม้าตาม
ครับลงไปอีกรอบ
เอาอีหลี ทีเด็ดมันเพิ่มขึ้นเทละคนสองคนเทละคน
เดี๋ยวละคนสองคน
แม่น
เหมือนว่าต้องวิสามันหรือเปล่า
มีการเยาะเย้ยอีกแล้วมาจากกินมาจากกินตรงไหน
จับเป็นไม่ได้ต้องจับตาย
คนพวกคนอ่าน คนคนอ่านนะ
ที่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้เบิดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว
ใกล้สิเบิดแล้ว บอกบอกพี่เจอใกล้จะหมดแล้วมาหาลุงกันค่ะมีการส่วนกันอีก
ส่วนกันไปอีก
นี่นี่โจร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปพูดไปพ่อพูดอะไรที่สองมดอมสิบล็อกไอ้เบิร์ดเล่นในสองมดอม
มันยิงก็ไม่ถูก
ชวนกันไปหมดแล้ว
ยิงก็ไม่ถูก ตามเลย วิ่งตาม
โอ้ยอยากอยากจะวิสามันเลยหรอก
ให้
เออ
ตามน่ะ
สงสัยต้องวิสามันแล้วล่ะ ต้องจับตาย
เรียบร้อยแล้ว อยู่แล้ว
จับเป็นไม่ได้แล้วโดนยิงตลอด
เอามีผู้หญิงด้วย นั่นนั่นนั่นผู้หญิงนะ
กาแฟ
ออกดูมาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเราหลายเด้เพิ่มขึ้นอยู่
ไปใช้บัตรไปใช้กันเบิดไปใช้กันเบิด ไปช่วยชิดช่วยลุงนะจ๊ะสาวๆ นี่ครับ อันนี้กาแฟ ร้าน ลุงพล พี่ชิด อันนั้นย่าอาชิ อันนี้ป้าจำลอง อันนั้นมั่งมี อันนั้นนัตตี้แมวเหมียว
มีแมวเหมียวของจะมาเป็นตาหักแท้จะมาเป็นตาหักแท้แมวเหมียวของ
น้าตายน้าเสือกกอกภาษาแน่ อยู่อยู่ตักแก่ช่วยตาพลเหรอ อันนี้อันนี้กาแฟกกอก
โอ้ระเบิด
เดี๋ยวมันจะไปส่งคนเอกคนคนบอกว่ามันฝากชื่อชื่อมันจะส่งคนเอกนะ
เอโล
เกมที่ดูแล้วตลก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรียบร้อยแล้ว ไปแล้ว แต่นี่ไม่ได้ตายนะนี่
วิสามัน
ใหญ่เท่ากันไหม
โอ๊ย
มันสิบแปดนิ้วสิบแปดนิ้วสิบหกนิ้ว อันนี้สิบแปดนิ้วก็สิบสองอันนี้สิบแปดนิ้วอันนี้
แบบบอก
ครับ
ยิงแล้วมันยิงโจรใช่ไหม ยิงยาสลบ
อันนี้อันนี้สิบหกนิ้ว อันนี้สิบสี่นิ้ว
ที่ตรงล่าง
สิบสี่นิ้วเริ่มที่
เดี๋ยวไปบ้านเขาก่อน ก็จะไปแล้ว
โอเคแปดแปดนาทีแล้วพ่อ
ไม่เป็นไร
ถ่ายภาพนะ
มันเต็มหมดแล้ว
เวลามันสิวเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบขึ้นปก
ขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ตานะครับผมครับสวัสดีครับ